แต่แน่สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของช่อง Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้วันไม่ได้วันนี้สิ วันนี้มาถึงคิวชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับดวงความรักความสัมพันธ์ทุกสถานะแบบละเอียด <coughs> ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ พอดีว่าได้รับไพ่นะคะ Oh my god Oh my god อ่ะ Oh my god นะคะ โอ เอ็ม จี Tarot นะคะ เป็นไพ่ที่เรียกว่าคนไทยทำค่ะ คนไทยทำนะคะ คนไทยใช้นะคะ แล้วก็ไทยก็จะเจริญเองนะคะ เรามาอุดหนุนไพ่คนไทยกันค่ะ อยากได้ไพ่คนไทยนะคะ ก็ ต้องบอกว่า เม้นต์มาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะซื้อเนาะเดี๋ยวจะมีคนมาตอบนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้มาเนี่ยถามว่าคุณแม่เสียเงินไหม ต้องบอกว่าก็เสียเงินแหละค่ะนะคะ พูดกันตามตรงเนาะแต่ว่าเราก็มาเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันทีหลัง แต่ว่าอันเนี้ยไพ่เนี้ยจะไพ่สำหรับว่าทำความรักคนธาตุไฟเลยนะคะ โอเคค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เรามาดูกันนะคะ แบ่งออกเป็น สาม สถานะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch ห้าหกสามห้าหกค่ะ ช่องนี้ตัดวันแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจ้า โอเคค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะคะว่าคนโสดชาวธาตุไฟนั้นเป็นเช่นไร โอเค คุณได้ไพ่ The High Priestess ค่ะ เห็นไหมน่ารักไหมเป็นชาวไทยเป็นแม่นาคเนาะ ได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ว้าว ได้ไพ่ Nine of Pentacles Reverse ค่ะ อ๋อ ได้ไพ่ Nine of Swords Reverse ความรักของคุณนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ King of Cups แม่ต้องบอกว่าในในในช่วงของในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนโสดชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของอาความรักนะคะ คุณจะโฟกัสไปกับงานไปกับเงิน แล้วคุณก็ต้องการ healing ตัวเองก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาหาคนโสดชาวธาตุไฟโดยเฉพาะคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์อกหักดังปอรักใครก็ดันไปเจอคนที่มีเจ้าของเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะก็จึงทำให้ชาวราศีเมษก่อนเลยนะคะโฟกัสกับงานกับเงินแม้ว่าจะมีใครเข้ามาชีก็จะแบบว่าเธอราศีเมษเนี่ยเธอก็จะแบบไม่ได้สนใจใครมากสนใจแต่ตัวเองสนใจกับสิ่งที่ตัวเองแบบว่าเรียกว่าอ่า คนความที่เป็นตัวเองค่อนข้างจะสูงเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะได้ไพ่ของ Knight of Swords Reverse บอกเลยว่าหมด passion น่ะเวลาชาวราศีสิงห์มีความรักแล้วอกหักชาวราศีสิงห์จะหมด passion ไม่อยากทำอะไรและในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็หมด passion จริงๆกับความรักความสัมพันธ์ส่วนชาวราศีธนูบอกเลยว่าคิดแต่เรื่องงานคิดแต่เรื่องเงินนะคะบางคนชาวราศีธนูเนี่ยมีการไปออกรถหรือมีการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วบ่งบอกเลยว่าคุณจะสำเร็จแต่อันนั้นมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราจะทำนายเพราะว่าเราจะทำนายความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษในคนโสดมีคนเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าในปีนี้คุณจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโฟกัสกับความรักคุณจะหวงแหนตัวเองส่วนชาวราศีสิงห์ยังจมกับความสัมพันธ์ที่ move on ออกไปไม่ได้สักทีชาวราศีธนูไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะงานเงินงานเงินงานเงินเท่านั้นแต่เตือนเอาไว้อย่างนะคะสำหรับสามอ่าสามราศีชาวธาตุไฟในปีนี้ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เรียกว่าฉาบฉวยหน่อยก็แล้วกันนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าที่ผ่านมาในอดีตคุณเจออะไร ไพ่สับง่ายนะคะ ไพ่รื่นนี่เห็นไหม อ่าที่ผ่านมานะคะชาวธาตุไฟเจออะไรบ้างนะคะเรามาดู Hierophant อืม The Lover Reverse นะคะต้องบอกว่า The Moon Reverse หนักมากกับชาวราศีสิงห์นะ หนักมากๆเลยนะคะ The Sun Reverse แล้วเป็นไพ่ Judgment Reverse นะคะ หนักมากตรงที่ว่าชาวราศีสิงห์ อกหักครั้งรุนแรงเพราะว่าไปเจอคนที่มีเจ้าของหรือในลักษณะที่เรียกว่าความสัมพันธ์ทับซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วคุณเจ็บมากๆเลยค่ะส่วนชาวราศีธนูจะได้แต่เป็น feel ที่เรียกว่าแอบรักแอบชอบคนหรือลักษณะเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะชาวราศีธนูส่วนใหญ่ไม่ค่อยโฟกัสกับความรักอ่ะคุณก็อยากมีความรักนะคุณเหงาแต่คุณก็กลัวนะบางคนโสดระยะยาวโสดมานานแล้วโสดมาเกินสามปีด้วยซ้ำชาวราศีธนูคุณจึงกลายเป็นคนที่ชินกับความโสดครั้งนี้ชาวราศีเมษได้ไพ่ The Lover Reverse แม้ว่าจะมีใครเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจชาวราศีเมษค่ะก็โสดสวยๆรวยๆไปก่อนนะคะซึ่งชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเล่นตัวนะเวลามีความรักหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะเวลาที่ตัวเองแบบทำอะไรก็แล้วแต่บางคนเถียงแม่ หนูก็ไม่ใช่เป็นคนที่มั่นใจนะคุณลูกมันคือ general reading เนาะเพราะฉะนั้นแม่จะอ่านเป็นภาพโดยรวมค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาสามราศีนั้นหนักหน่วงมาก เพราะคุณเหนือความสัมพันธ์บางคนหวงแหนความโสดค่ะ บางคนหวงแหนหวงแหนตัวเองมากๆค่ะ แต่ชาวราศีสิงห์อ่ะมันเด่นชัดมากคือการอกหักตังป๊อกอกหักแบบเจ็บจริง ๆ เลยนะ ทีนี้เรามาดูความรักในปีนี้กันหน่อยค่ะ ความรักในปีนี้นะคะ โอ้โห Seven of Swords ค่ะ ว้าว Ten of Cups Six of Swords อันนี้คือหน้าผู้จัดทำนะคะ น่ารักไหม Six of Swords นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ King of Pentacles ชาวราศีเมษจะได้เจอความรักจากการเดินทางนะคะ แต่ช่วงนี้โควิดคุณลูกก็ต้องเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ทีนี้ชาวราศีสิงห์อ่ะแม่มองเลยนะ แม่โฟกัสของชาวราศีสิงห์หน่อย คุณจะเจอคนรักเก่าสิ่งเก่าๆจะกลับมาหาคุณ เพียงแต่ว่าคุณพร้อมที่จะกลับไปหาเขาไหม เพราะว่าจะกลับไปก็เจ็บอยู่ดี ชาวราศีธนูนะคะ จะเน้นในเรื่องของความรักครอบครัวรักพี่รักน้อง รักเพื่อนรักรักรักคนรอบข้างมากกว่า ถามว่ามีคนเข้ามาไหม โฟกัสกับชาวราศีเมษก่อน มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ เจอเจอจากการเดินทางแล้วจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นรักที่สามารถเติบโตไปได้นะคะ สามารถจะมีแฟนได้ในช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะคะ โดยเฉพาะในตั้งแต่ในเดือนอ่าเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสี่เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีเมษมีโอกาสจะสละโสดค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยังคงวนลูปในเรื่องราวเก่าๆอยู่ แต่แม่บอกแม่บอกได้เลยนะ คุณควรจะ move on เพราะว่าหากคุณไม่ move on อ่ะ คุณจะเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ ชาวราศีธนูนะคะ ในปีนี้ยังครองโสด เจอคนเข้ามาจากโลกออนไลน์ แต่คุณจะเปิดใจไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะคุณโฟกัสกับงานกับเงินจริง ๆ ค่ะ ทีนี้สิ่งหนึ่งเลยนะคะคำแนะนำของไพ่นะคะคำแนะนำของไพ่ในความรักในปีนี้ คำแนะนำของไพ่นะคะ ความรักในปีนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญคุณควรจะเริ่มต้นกับตัวเองก่อนนะทั้งทั้งชาวราศีเมษสิงห์ธนู คุณต้องบอกกับตัวเองก่อนว่าในชีวิตของคุณนั้นต้องการอะไรไพ่ Justice จงตัดอดีต ตัดความทุกข์ตัดอะไรแล้วเดินก้าวออกเดินก้าวข้ามจากความกลัวในความสัมพันธ์ก่อนต้องบอกแบบนี้เนาะหากใครยัง move on ไม่ได้ ก็ให้ move on ออกก่อนนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ไพ่สองดาบอย่ากังวลที่จะกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เป็นไพ่สิบดาบรู้ค่ะว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีแผลค่อนข้างจะเจ็บ และเป็นคนที่รักฝังใจ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าทุกๆคนนะคะมันเป็นไพ่ของ Nine of Swords นะคะทุกๆคนไม่ได้เหมือนกัน ทั้งหมด ทุกคนบนโลกนี้ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด คุณอย่ากังวล คุณอย่าคิดมากในความสัมพันธ์ คุณรู้ค่ะ แม่รู้ว่าคุณกลัวในเรื่องของความรัก คุณไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านพ้นในตรงนี้ แต่คนโสดจ๋า The Fool ค่ะ จงปล่อยให้มันเป็นชิวๆไป เวลามีใครเข้ามาก็ลองเปิดใจแม้ว่า แม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นยังไง แต่จงจำเอาไว้ว่าเมื่อคุณเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มักมีความทุกข์และความสุขอยู่ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเรียนรู้อะไรกับมันแล้ว คุณก็อย่าไปจมกับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ให้กอบโกยความสุขเอาไว้นะคะ ทีนี้ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยมันเป็นไพ่แบบนี้ค่ะ คุณรู้ไหมว่าในชีวิตของคุณนะคุณโดยเฉพาะธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีสองบุคลิกอยู่ในตัวเอง เห็นไหมไพ่ตาชั่งขึ้นมาอย่าตัดสินใจอะไรเพียงไพ่ภายนอกค่ะ แต่โดยเฉพาะราศีเมษนะคะ คุณอย่าเพิ่งเอาเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งเอา เอาสิ่งที่คุณเรียกว่า first impression มาตัดสินใจ เพราะว่าคนบางคนนั้นมันไม่มันไม่ใช่ดูใจกันวันเดียวแล้วมันจะเป็นคนดีเนาะต้องดูใจกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เองนะคะ จงหยุดกับสิ่งที่เรียกว่าอดีต จงหยุดกับสิ่งที่เรียกว่าความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยและความเจ็บปวด ฟังนะ ความเจ็บป่วยทางใจและความเจ็บปวดทางกายที่คุณยึดติดกับมันนะมันไม่ช่วยทำให้อะไรคุณดีขึ้นเลย คุณจึงเลือกจงเลือกในอนาคตของคุณคือความก้าวหน้าทิ้งความหลังเอาไว้แล้วมันจะโอเคสำหรับชาวราศีธนู ถ้าคุณรู้จักว่าตัวตนของคุณนั้นต้องการอะไรนอกจากเงินทอง นั่นคือความรักลองเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งหรือลองเปิดใจให้กับชีวิตของคุณดูนะคะ คุณจะเจอความรักที่แท้จริงค่ะ บทสรุปของปีนี้นะคะ ให้มันออกมาค่อนข้างที่จะดี ถ้าคุณอยากมีความรักคุณต้องกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone หรือ safe zone ของคุณค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีแฟนนะคะ และเพราะเพราะว่าปีนี้ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เพียงแต่ว่าคุณจะรักรับรักกับคนนั้นไหม อยู่กับตัวเองทบทวนและลืมอดีตกับสิ่งที่เจ็บปวดออกออกจากหัวของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ นี่คือชาวราศีเมษคนโสดนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แบ่งออกตามตะวันตก คุณแม่ทำ birth chart เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ หากสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch ห้าหกสามห้าห้าหก ค่ะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอเค ขอดู energy ของคุณในปีนี้หน่อยค่ะ ได้ไพ่ของ Nine of Swords นะคะ อืม Five of Cups Reverse Four of Cups Reverse ว้าว The Fool แล้วก็ Seven of Wands ทำไมแม่มองว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของคุณในปีนี้ energy ค่อนข้างที่จะ <coughs> นิ่งๆ ตรงที่ว่า คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง แต่คุณยังอยู่ในที่ที่เดิม ใครบางคนน่าจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีคนที่อยู่ในชาวธาตุไฟด้วยกันเองคือเมษสิงห์ธนู คุณพยายามนะคะ ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่เขาคนนั้นกลับไม่สนใจเลย ในราศีเมษค่ะ <coughs> แม่มองว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่คุณแอบรักเพื่อนสนิทหรือแอบชอบใครสักคนหนึ่งที่คุณคุยกันมานานแล้ว เขาคนนั้นรู้ค่ะว่าคุณชอบเขา แต่เขาให้คุณได้เป็นเพียงแค่เพื่อนหรือคนสนิทเท่านั้นจริงๆค่ะ เขามองคุณเป็นพี่เป็นน้องแม้ว่าเห็นไอติมไหมได้ยินเสียงไอติมไหมแม้ว่าเขาคนนั้นนะคะจะทำท่าเหมือนว่าจะมีใจให้กับคุณ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเขาทำเพราะว่าเขาต้องการรักษามารยาทเท่านั้นเอง ส่วนคนที่อยู่ในราศีสิงห์ คุณกำลังจะ move on และถามตัวเองว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะคุณเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ แต่คุณก็กลับใจอ่อนค่ะนะคะไอติมมาอีกแล้วคุณลูก แต่คุณก็กลับใจอ่อนเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณลืมเขาไม่ได้ เพราะคุณสงสารเขา เพราะคุณห่วงเขา ทุกๆครั้งมันจะมีคำพูดทำให้คุณคิดว่าเออคุณควรจะอยู่กับเขานะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องสืบคือแบบ <coughs> ไม่ไหวและเหนื่อย แล้วก็พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะปลดเปลื้องพัฒนาการตัวของคุณเอง ทีนี้เรามาดูกันว่า สถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไป สถานการณ์มันคือไพ่ของ Emperor นะคะ Nine of Swords มันมีแต่ความคิดมากอะ Ace of Cups Reverse คุณแม่มองว่าคุณกำลังชั่งจิตชั่งใจตรงที่ว่า ชาวราศีสิงห์ก่อนเลยอะระวังความสัมพันธ์ทับซ้อนนะคะ Seven of Swords ขึ้นมาเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วด้วยก็ได้ แล้วก็สำหรับชาวราศีธนูอะค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังจะเดินหน้าออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยหน่ายและ แต่สำหรับชาวราศีเมษยังอยู่ตรงนี้ไม่พร้อมที่จะไปไหนตรงที่ว่าคุณ เป็นห่วงเขาและรักเขามากๆเลยอะ อืมทั้งๆที่เขาก็เคยบอกกับคุณแล้วนะว่าเขาไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะ เรามาดูความรู้สึกของคุณกับเขาค่ะ มันเป็นไพ่ The Tower ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง The Star Reverse เหมือนคุณก็ทำใจแน่ใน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  ในส่วนหนึ่ง เพียงแต่ว่า ในส่วนที่คุณทำใจได้อะมันน้อยกว่าส่วนที่คุณทำใจไม่ได้ เหมือนคุณพร้อมที่จะเดินออกไปทุกๆสถานะและทุกๆวินาที แต่สุดท้าย ชาวราศีเมษยังอยู่ที่เดิมค่ะ เพราะคำว่าเป็นห่วง สำหรับชาวราศีสิงห์ เหมือนรอความจริงให้เขาพูด แต่ก็รอไปก็เท่านั้นค่ะ คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าจริง ๆ แล้วว่า เขามอบสถานะให้คุณเป็นยังไง เพียงแต่ว่าที่คุณอยู่อ่ะเพราะคุณรู้สึกแค่ว่า มันน่าจะได้มากกว่านี้ มันน่าจะแบบ ความรักมันน่าจะโอเคมากกว่านี้ แต่ไม่เลยคุณกำลังหลอกตัวเอง ชาวราศีธนูได้รับรู้ความจริงแล้วเขาไม่ได้รัก คุณจึงเลือกที่จะเป็นไพ่สิบอ่าไพ่หนึ่งดาบ คือการตัดออกจากชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รีรออะไร ทีนี้เมื่อคุณเดินออกไปแล้วชีวิตของคุณจะเป็นยังไง <coughs> ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารัก แต่มันไม่รักปะวะคุณลูก มันเป็นไพ่ The Lover Reverse แม่มองว่าคุณอาจจะจมอยู่กับอดีตที่มันเจ็บปวด แต่คุณจะ healing ตัวเอง ตรงที่ว่ามันคือไพ่เด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญแล้วเป็นไพ่ของ Knight of Pentacles คุณจะถามตัวเองว่า โอเค กับการที่เราเสียเวลาเนี่ย มันได้อะไรกลับคืนมา แต่เมื่อไหร่ที่คุณ move on อ่ะ แม่มองว่ามันจะเกิดเรื่องดีๆกับคุณนะ เห็นปะมันเป็นไพ่ The Chariot คุณต้อง move สักทีค่ะ ถ้าคุณไม่ move คุณจะจมอยู่แบบนี้นะคะ ทุกๆราศีเลยเมษสิงห์ธนู เขาอยู่ได้โดยที่เขาไม่เคยมีคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้มันอยู่คนเดียวนะคะ คุณลูกขา ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ด้วยค่ะ ลองไถ่ถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่าใช้แค่พฤติกรรม จงใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาให้เราเจ็บ มาตัดสินใจได้แล้ว คำพูดดีๆในช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักคุณ แต่มันเป็นสิ่งที่หลอกล่อและล่อลวงให้คุณอยู่กับเขา เพราะว่าคุณกำลังเจอคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ ไพ่ทารอตบ่งบอกได้คำเดียวค่ะ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องตัดใจ คุณควรจะตัดใจโดยที่คุณไม่ต้องสงสารใคร ให้สงสารแต่ตัวเองเป็นพอค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเครื่องเล่นของใครนะคะ เพราะความรักในครั้งนี้มันยังไม่สมหวังนะคะ เป็นไพ่สามดาบค่ะ โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อไปคนมีคู่ค่ะ โอเคค่ะ คนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คุณแม่ขอเป็นตัวแทนคนมีคู่นะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูตัดวันแบบตะวันตกนะคะ มี birth chart อยู่ข้างล่างนะคะ หรือหากใครมีลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็สามารถดูได้เช็คเช่นเดียวกันค่ะไพ่ Oh my God นะคะ หรือ โอ เอ็ม จี Tarot เป็นไพ่ที่คนไทยทำนะคะ สามารถอุดหนุนกันได้นะคะ พิมพ์ใต้เม้นต์เดี๋ยวจะมีอ่าเรียกว่าตัวแทนนะคะ ตัวแทนมาสั่งจัดจำหน่ายไพ่นะคะ ไพ่ดีนะคะ บอกเลยนะคะ น่ารักค่ะ เป็นศิลปินถ้าเป็นหมอดูนะคะเนี่ย ก็ หลายๆคนค่ะร่วมกันทำนี่คือหน้าของผู้จัดทำนะคะ อุดหนุนค่ะ อุดหนุนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คนมีคู่ Energy ในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเช่นไร โอ้โห Three of Wands บางคนไม่มีเวลาให้แก่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากัน Nine of Cups King of Swords นะคะ แล้วก็เป็น Nine of Swords อ่า ว้าว Hangman นะคะ แล้วก็เป็น Queen of Swords อืม บางคนเป็นคนรักของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แม่มองว่ามันไม่มีเวลาให้แก่กัน แล้วก็จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจกันบ้างนะคะ มีความเครียดปกคลุมในเรื่องของคำพูด มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ความสัมพันธ์นะคะนอนตอนนี้มันระหองระแหงโดยเฉพาะสำหรับชาวราศีธนูกับชาวราศีสิงห์ให้ระวังในเรื่องของคำพูดส่วนชาวราศีเมษระวังในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจหรือในลักษณะความเอาแต่ใจของตัวเอง ตอนนี้คุณกำลังเคร่งเครียดในเรื่องของการทำมาหากินหรือในลักษณะเคร่งเครียดในเรื่องของการงานของคุณ แต่คุณก็ลืมไปหรือเปล่าว่ายังมีคนรักคนห่วงคุณอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ในปีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตรงที่ว่า temperance คือการติดต่อสื่อสาร The Devil ถามว่ามีเรียกว่า The Devil กับ The Devil The Jade ขึ้นมา มันก็จะมีในเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณต้องมานั่ง ปวดหัวปวดสมองบางคนนะคะโดยเฉพาะราศีสิงห์อาจจะต้องใช้หนี้แทนแฟนนะคะส่วนชาวราศีธนูนะคะมีโอกาสตั้งท้องแต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดมากจนเกินไปส่วนชาวราศีเมษนะคะให้เรามาระวังเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆจะทำให้คุณปวดหัวคุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องราวเก่าๆหรืออาจจะทะเลาะกับ ปัญหากับพ่อแม่ของของฝ่ายแฟนก็ได้นะคะส่วนใครที่เป็น แอล จี บี ที ค่ะระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารักสามเศร้าเราสามคนเพราะว่าปีนี้แฟนของคุณนะคะหรือตัวของคุณเองจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามา Queen of Cups จงประนีประนอมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคนมีคู่ทั้งหลายจ๋าโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์คำพูดของคุณจะทำให้แฟนคุณน้อยใจได้ค่ะส่วนชาวราศีเมษเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะก็มีความน้อยใจอะค่ะเพราะว่าแฟนไม่มีเวลาให้นะคะเพราะฉะนั้นหาเวลาไปฮันนีมูนแต่หากเจอโควิดก็กินข้าวอยู่ที่บ้านก็ได้ทานกับข้าวนะคะปาร์ตี้ขำๆกันกรุบกริบชาวราศีธนูมีโอกาสท้องนะคะสำหรับคนที่อ่าเป็นการคบกันการแต่งงานกันส่วน คนที่ดูคบหาดูใจกันก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานค่ะแต่สำหรับคนที่เพิ่งเป็นแฟนค่ะก็จะมีการขยับขยายวางอนาคตแต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าคุณอย่าคิดเยอะอย่าคิดแยะนะคะกับความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์อืม ข้อควรที่จะต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่นะคะใครที่ไม่มีปัญหาผ่านไปก่อนนะคะอย่าซีเรียส คำพูดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็น feel ที่คุณอาจจะเอาแต่ใจมากจนเกินไปจนบางครั้งแฟนของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งตัวของคุณแฟนของคุณอาจจะเอาแต่ใจมาก เราไม่เข้าใจกันเวลามีอะไรอย่าเก็บเอาไว้เพราะว่าชาวราศีธนูมักเก็บความสัมพันธ์มักเก็บความพูดเอาไว้ชาวราศีสิงห์ก็พูดออกมาเลยประชดประชันเก่งชาวราศีเมษฟาดได้ฟาดแต่ทีนี้สิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำในปีนี้เพราะมีโอกาสที่จะเลิกกันสูงพอสมควรค่ะสิ่งหนึ่งเลยค่ะกำลังบอกค่ะมันเป็นไพ่ The World ขึ้นมาหากช่วงนี้มีเวลาไม่ตรงกันโทรหากันบ้างค่ะอย่ารอให้เขาโทรหาเราเพียงฝ่ายเดียวนะคะโอเคค่ะขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ด้วยค่ะปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยนะคะต้องใจเย็นหน่อยนะคะทั้งสามราศีคุณอย่างงัดข้อกันค่ะเห็นไหมคุณอย่าเอาชนะกันนะคะจงกลับมาเข้าใจกันคุณมีโอกาสนะคะหากใครที่เลิกกันไปสามีภรรยามีโอกาสปรับจูนเข้าหากันมีโอกาสให้โอกาสคืนดีกันค่ะเพียงแต่ว่าจงจำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า บางคนนะคะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้ที่จะตามใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรู้จักคำว่าให้อภัยรู้จักคำว่าเบารู้จักคำว่ารุกรู้จักคำว่าถอยนะคะความรักของคุณก็จะยืนยาวค่ะไพ่เนี่ยค่ะมงลงขึ้นมานะคะ คุณรู้ไหมว่า Queen of Swords และ King of Swords ขึ้นกัน คุณเป็นคู่นะคะแต่เป็นคู่ที่จะต้องแบบปรับปรับอารมณ์กันจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าเอาชนะนะคะอย่าเอาทิฏฐิตัวเองมาเป็นปัญหา และทุกอย่างจะโชคดีไพ่ลัคกี้ขึ้นมาให้กับชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดธาตุไฟนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความสุขกับความรักและพยายามบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่งี่เง่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่เอาแต่ใจ ต่อไปนี้ฉันจะไม่คิดมาก แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนจะดีขึ้นค่ะ ลากันไปในเพียงเท่านี้ สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch ห้าหกสามห้าห้าหกค่ะ และที่สำคัญค่ะ ฝาก Oh my god Tarot หรือ โอ เอ็ม จี Tarot ไว้ในอ้อมใจนะคะ คนไทยเป็นคนทำ คนไทยเป็นคนผลิต อุดหนุนกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ